สวัสดีครับนักเรียน สำหรับวันนี้ ชั่วโมงนี้ก็ จะ มาสอนนักเรียน เกี่ยว พุทธ ศาสนสุภาษิตนะครับ ก็ ก่อนอื่นนั้นก็ต้อง ให้พวกเรามาทำความเข้าใจก่อนว่า พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึงอะไร สำหรับ ความหมายของคำว่า พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึง ข้อความ ใน พุทธศาสนาที่ เขาเรียกว่าอะไรที่สอนใจ เพื่อให้ปฏิบัติตาม ก็คือหมายความว่าเป็นสุภาษิต สอนใจพวกเราว่า เราควรที่จะ ทำอย่างไรมันถึงจะเป็นผู้ที่ มีชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติดี ปฏิบัติดี และก็ ทำอะไรดีๆให้กับ ตนเองและสังคม นะ สำหรับพุทธศาสนาสุภาษิตที่นักเรียนควรรู้ทีนี้ ก็มีอยู่ทั้งหมด นะมีอยู่ทั้งหมด3หัวข้อ หลักๆ3หัวข้อ หัวข้อที่1พุทธศาสนาสุภาษิตที่มีชื่อว่า นิมิตตังสาธุรูปนัง กตัญญู กตเวทิตา ซึ่งแปลว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี นะ ความหมายก็แปลตรงตัวมากว่าเป็นเครื่องหมาย นะ ของคนดีก็แสดงว่าใครที่ ได้ปฏิบัติตาม นะพุทธศาสนาสุภาษิตในบทนี้ก็ เราก็จะได้ชื่อว่า เป็นคนดี นะ สำหรับ ในเรื่องนี้ก็ มีความหมายแบบนี้ครับว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีสำหรับคำที่พุทธขีดเส้นใต้ นะอ่านอีกครั้ง นิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา นะซึ่งความหมายสั้นๆก็อย่างที่บอกแล้วว่าเป็น เครื่องหมายของคนดี นะทีนี้เรามาพูดถึงข้อที่สอง ข้อที่สองคุณไม่ขีดครับแต่จะวงกลม แล้วค่อยขีดตาม ปรมาติมาตา ปิตโร นี่ขีดเส้นใต้ให้นักเรียนนะ แปลว่าบิดาเป็นพรหมของบุตร นะ เนื่องจาก บิดามารดานั้น เป็นผู้ให้ชีวิต คือถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ เราก็คง ไม่สามารถที่จะ เกิดขึ้นมาได้เป็นคนขึ้นมาได้ และหลังจากที่เราเกิดมาแล้วนะพ่อแม่ทำให้เราเกิดมาแล้ว นะพ่อแม่เราก็ต้องมาถึงขั้นตอนต่อมาก็คือ เลี้ยงดูจนเติบโตครับเห็นไหมครับ พ่อแม่เราหลังจากที่คลอดเราออกมาแล้วก็ มาเลี้ยงดูเราเพื่อให้เราเจริญเติบโตเป็นเด็กดีเป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีหรือว่าเป็นเด็กดีของ ทุกคน โดยที่พ่อแม่นั้นใช้หลักอันยิ่งใหญ่4ประการ นะหลักที่พ่อแม่เลี้ยงดูพวกเรานั้นก็มีอยู่4ประการครับ ว่ามีอะไรบ้างที่พ่อแม่นำมาเลี้ยงดูพวกเรา จนพวกเรานั้น เติบใหญ่ขึ้นมาได้นั้นมีหัวข้อหลักๆอยู่4ข้อหรือว่า4ประการ นะนั่นก็คือพรหมวิหาร4นะพรหมวิหาร4สำหรับพรหมวิหาร4ก็ เป็นสิ่งที่ พ่อแม่นั้นได้นำมา ใช้เพื่อเลี้ยงดูพวกเราให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ นะแล้วก็เป็นเด็กดีได้ก็คือข้อที่1เมตตา สำหรับเมตตานั้นคือความต้องการให้ลูกนั้น มีความสุขความเจริญนะ ก็คือพูดง่ายว่าพ่อแม่นั้นมีความรักความเมตตากับเรา ถ้าไม่มีความรักความเมตตากับเรา นะท่านคงไม่เลี้ยงเราด้วยความยากลำบาก ยากตั้งแต่ แม่นั้นอุ้มท้องเรา9 เดือนครับ ย่างเข้าเดือนที่10เราถึงคลอดออกมาเป็นคนหนึ่งคน ถามว่าพ่อกับแม่นั้นได้ประคบประหงมเลี้ยงดูเราไหมเลี้ยงดูกับท่านรักมาก นะดูแลเป็นอย่างดีเพื่อที่จะให้ลูกของท่านนั้น เจริญเติบโตขึ้นมาสมประกอบและก็เป็นคนที่มีความสุขความเจริญในภายภาคหน้าด้วยความเมตตาของท่าน นะข้อที่2ครับ กรุณา กรุณาคือ การช่วยเหลือเพื่อให้ลูกๆนั้นมีความสุขความเจริญ นะเมตตาคือความต้องการให้ลูกนั้นมีความสุขความเจริญส่วนกรุณาคือ ช่วยเหลือเพื่อให้ลูกนั้นมีความสุขความเจริญ ก็คือช่วยทุกอย่างครับตั้งแต่ เราเดินไม่ได้เราอะไรพ่อแม่พาหัดเดินหัดพูดหัดเขียนหัด โอ้พ่อแม่สอนทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกๆของท่านนั้น เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีความสุขครับ และอยู่ในสังคมอย่าง คนดีเหมือนคนอื่นเขา นะด้วยความกรุณาของ พ่อกับแม่ ข้อที่3ครับครูลงกลมแล้วกันนะเด็กๆนะ มุทิตามุทิตาคือความยินดีกับลูกๆนะเมื่อลูกๆนั้นมีความสุขความเจริญก็คือ ความยินดีก็คือ ยินดีกับลูกของตัวเองว่าโอ้ยลูกโตขึ้นมา น่ารักเป็นเด็กดีพูดจาไพเราะรู้จักสัมมาคารวะ พ่อแม่ก็มีความปลื้มความยินดีในตัวเองว่าโอ้ยลูกเรานี่สมกับที่เรา เลี้ยงมาด้วยความยากลำบาก นะในที่สุดเขาก็เป็นคนดี ที่อยู่ในสังคม ยินดีกับลูกๆและข้อสุดท้ายครับผมก็วงกลมอีกข้อหนึ่งแล้วกันอุเบกขาคือ วางใจเป็นกลางครับ วางใจเป็นกลาง นะคำว่าวางใจเป็นกลางก็คือ มีลูกกี่คนพ่อแม่เราก็พยายามรักลูกนั้นให้เท่าเท่ากัน ถึงแม้ว่าอาจจะมีเอียงนิดเอียงหน่อยแต่พยายามวางเป็นกลางมากที่สุดก็คือพูดง่ายว่า พยายามรักลูกให้เท่าเท่ากันนะและก็ไม่ซ้ำเติมเมื่อลูกนั้นกระทำผิด ถ้าลูกๆนั้นกระทำผิดพ่อแม่ไม่เคยซ้ำเติม มีแต่พร่ำสอน แล้วก็ปลอบใจ ให้เรานั้น ทำอย่างไรอย่างเช่นว่าเราทำผิดมาก็อาจจะสอนเราว่านี่นะลูกอย่าทำอีกนะถ้าลูกทำแบบนี้มันผิดเข้าใจไหมลูกก็คือจะพร่ำสอนหรือว่าไม่ซ้ำเติมหรือพยายาม ทำจิตใจให้เป็นกลางแล้วก็ปลอบใจลูกให้ลูกนั้นสบายใจที่สุด นะถึงแม้ว่าลูกนั้นจะกระทำผิดอะไรมาก็ตาม นั่นคือพรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นพรหมที่ พ่อแม่นั้นนำมาใช้เพื่อ เลี้ยงดูลูกของท่านให้เติบโตขึ้นมาเป็นนักเรียนจนทุกวันนี้ ทีนี้ครูวุฒิเพิ่มเติมนิดนึง คำว่าพ่อแม่เป็นพรหมเป็นพระพรหมของลูกๆจริงๆแล้วคำว่าพระพรหมนั้น นะเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่ง นะของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่ง ศาสนานี้นั้นก็เกิดที่ประเทศอินเดียครับ นั่นแหละครับคือเขาเปรียบเทียบพ่อแม่นั่นก็คือเป็นเหมือนเทพเจ้าครับ เทพเจ้าองค์หนึ่ง ของลูกๆที่ลูกนั้นควรที่จะ กราบไหว้บูชาและก็ให้ความ เคารพศรัทธาในตัวของพ่อแม่ ทีนี้พอเราได้พูดถึง เรื่องพุทธสุภาษิตแล้วก็หลักการเลี้ยงดูลูกของพ่อแม่ก็คือพรหม วิหารสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ครูวุฒิก็จะมา ให้นักเรียนของครูวุฒินั้นได้ทำกิจกรรมครับกิจกรรม พุทธศาสนสุภาษิตครับ หน้า 51 52 และ 53 ในหนังสือครับหนังสือ สังคมศึกษาครับ ซึ่ง มี3หน้าแต่ก็ไม่ได้ยาวมากเพราะว่าเป็นการติ๊ก ข้อไหนถูกผิดเฉยๆครับก็ให้นักเรียนทำไว้ครับ นะทำลงในสมุดขอโทษครับทำลงในหนังสือครับหนังสือสังคมศึกษาหน้า51 52และก็หน้า 53ตามลำดับครับ ก็วันนี้ก็นักเรียนก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ พุทธสุภาษิตและก็หลักการเลี้ยงดูลูกของพ่อแม่นั่นก็คือพรหมวิหารสี่เป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ สำหรับเรื่องที่จะมาให้ความรู้กับนักเรียน ก็มีเพียงเท่านี้แต่เรื่องฝากครับมี เหมือนเดิมครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และอย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยครับขอบคุณและสวัสดีครับ